แรกใช่ไหมอ่ะไปใกล้ๆน้องเต้หน่อยเร็วน้องเต้ถามหน่อย
ครับเต้เกิดวันที่เท่าไหร่ครับ
3 เมษายน 2533เด็กเวอร์อ่ะแจกไปเลยค่ะของรางวัลอ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปกอดหน่อยกอดหน่อย
3เมษาครับ33 ถูกต้องขอบคุณครับเก่งมาก
ขายของได้ค่ะขายของของรางวัล นี่เลยอ่ะอย่าลืมนะอย่าลืมตอบกันนะคะได้ของรางวัลนะคะได้อ้อมกอดจากน้องเต้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ขอบคุณค่ะรางวัลยังไม่หมดนะคะเดี๋ยวแจกต่อนี่เลยเป็นโมโมดิสนะคะเคสนี่เลยบูธอยู่ตรงนี้ค่ะนะคะเป็นเช็คใช่แล้วนะคะขายอุปกรณ์ไอทีแล้วก็เป็นเคสมือถือตกแต่งได้อ่ะถามต่อเลยดีกว่านะคะเกี่ยวกับน้องเต้ดีกว่า
ครับ นี่ใช่ไหมฮะ ครับ ครับ
นะคะเกี่ยวกับ จะตอบใช่ไหมคะเอามือจับหูเอามือจับหู
ผมจับหู
จับหูตัวเองนะคะจับหูตัวเองอย่ามองแต่หน้าน้องเต้นะคะ จะตอบด้วยใช่ไหม
จะตอบด้วย
นะคะอ่ะคำถามง่ายๆดีกว่านะคะถามว่า เพลงของน้องเต้มีชื่อเพลงว่าอะไรคะ
นี่
ได้เลยด้านนี้ด้านนี้ค่ะได้แล้วเหมือนจะไม่ตอบนะเหมือนแบบเอ๊ะลังเลลังเล
เฮ้ยอะไรวะอะไร
นะคะก่อนอื่นเลยชื่ออะไรเอ่ย ชื่อพี่เยาใช่ไหมนะคะพี่เยา
เสือพี่ยาว
ต้องทราบแน่นอนอยู่หน้าขนาดนี้แทบจะแบบขี่คอน้องเต้อยู่แล้ว
ครับ ดูมือดูมือดูมือถืออะไรป้ายไฟ
มันแน่นอนมันแน่
นี่ไง
คำถามง่ายแน่เลย
อ่ะ
ทราบไหมคะว่าเพลงของน้องเต้นะคะตอนนี้ออกไปแล้ว on air ไปแล้วนะคะ3 เดือนนะคะมีชื่อเพลงว่า ด้วยมือของเธอผิดแน่นอนเลยคำถามมันยาก
มันยากมากยากที่จะตอบ
ยากมาก
ยากที่จะบอกว่าถูกด้วยครับ
ถูกต้อง ง่ายมาง่าย
นี่มาง่ายได้ง่ายจริงๆครับ
เดี๋ยวให้น้องหยิบนะคะนี่เลย ถือนี่เลย น้องเต้ก่อนน้องเต้ก่อน นะคะ อยากได้เสื้อคอลลาเจนไปก่อนนะคะรางวัลต่อมานี่เลยวันนี้แจกเยอะขอบคุณค่ะ
ครับ
ผมมีแฟนคลับแบบว่านะคะรู้แน่นอนเลยเอายากกว่านี้ดีกว่านะคะเพราะว่าของรางวัลของเรานะคะอันนี้ นะคะเป็นแอมเซลค่ะคอลลาเจนนะ เราชอบแบบว่าชอบหนุ่มๆได้เราก็ต้องดูแลให้สวยด้วยนะคะ10,000 มิลลิกรัมเลยอันนี้รสแบบว่าอร่อยมากเปรี้ยวๆเตรียมตัวเลยนะ
เตรียมตัวแล้ว
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่าสีเขียวแบบนี้นะคะขอแบบทุกท่านร่วมสนุกกันได้เลยนะคะปกติพกตังมาหรือเปล่าหล่ออย่างเดียวไม่ได้ต้องมีเงินนะคะมีแบงค์20ไหม
ครับ ปกติ มีแต่กุญแจรถกับกุญแจห้องครับตอนนี้
จริงป่ะ นะคะเอามีแบงค์20หยิบขึ้นมาก่อนเลยหยิบขึ้นมาก่อนเลยนะคะ
เลขท้าย3ตัว
ถูกต้องนะคะถูกต้อง
ใช่ฮะ
นะคะเลขท้าย3ตัวเดือนนี้จะออกอะไรไม่ใช่
ครับ ไม่ใช่
นี่เลยนะคะเดี๋ยวเราแจกกันอย่างแน่นอนมีไหมดูไปที่นะคะเดี๋ยวให้น้องเต้แบบช่วยนำด้วยดีกว่านะคะ
ครับ
เลขท้าย2ตัวนะคะใครบวกแล้วได้จำนวนมากที่สุดอ่ะเล่นได้ทุกท่านเลยนะคะด้านหลังนะคะ แบงค์สีเเขียวค่ะนะคะเป็นสีเดียวกับนี้เลยคอลลาเจนมีไหมคะสองตัวท้าย
โอ้มาเต็มเลยแบงค์20
ตายละเหมือนจะรู้นะ
เลือกเลือกเลือกอย่าเลือกสิ
เลือกได้เลือกได้
มันต้องเลือกเลือกได้ด้วยครับโอ
ใช่ใช่สองตัว้ท้ายสองตัวท้ายนะคะ อ่ะตอนนี้
นี่
สองตัวท้าย11เองอย่ามาโกหก เท่าไหร่คะ บวกกันแล้วไหนขอดูหน่อย
14 ครับ เชิญตรงกลางเลยครับ
ด้านนี้ตรงกลางตรงกลาง
เลโก้
แสดงตัวแสดงตัวนะคะไม่ต้องเขินค่ะคนเยอะแยะ6บวก8เป็น14มีใครมากกว่า14ไหมคะ
17 ครับ
17 มาเลยค่ะพี่คะ7กลับบ้านค่ะ17มาค่ะด้านนี้
17 ครับ
ด้านนี้เลยด้านนี้นะคะไหนขอดูหลักฐานหลักฐานหน่อย
นี่ไง9 บวก 8 17
9 บวก8เป็น 17ถ้าใครอยากจะได้คอลลาเจนแอนเซลตัวนี้นะคะจะต้อง9บวก9เท่านั้นมีไหมคะ
เอาแล้ว ไม่มีแล้วแหละ
17นับ1กันดีกว่าเนาะ
1ครับ17ครั้งที่1ครับ
ให้น้องเต้นับเลย
เรา 9บวก9ครับ
ตาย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 เขามีอะเธอ เขามีอะเธอ
เชิญเลยฮะ เสียใจด้วยไม่ได้ไปต่อ
คุณไม่ได้ไปต่อค่ะนะคะ
ไม่มีอะไรมากกว่า9บวก9เลยครับพี่
ไม่มีแน่นอนนะคะเป็นผู้ชนะไปเลย
ให้เลยแล้วกันครับ
9บวก9เย้
เย่เย่
นะคะนี่เลยคอลลาเจนนะคะแอลเจลค่ะ 10,000 มิลลิกรัมค่ะเป็นรสชาติเมลอนนะคะเปรี้ยวๆสาวๆทานได้ผิวพรรณเต่งตึงอย่างแน่นอน ไม่ต้องชม <laughs> นะคะพี่เขาไม่ได้หน้าเงินค่ะไม่ต้องใช้เงินหลอกล่อนะใช้แค่รอยยิ้มหวานๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ นะคะอ่ะรางวัลต่อมายังมีอีก
รางวัลต่อมายังมี
ไม่หนักอ่ะ อร่อยใช่ป่ะ นะคะอันนี้เป็นซันเต้นะคะเป็นกลูตาไทโอนบวกคอลลาเจนในนี้มี6 ขวดเลยไม่
ครับโอ้ มีชื่อซันเต้
ซันเต้ ยังไง
เอาเซ่เอาเซ่
โฮเซ่นะคะ
มีชื่อตัวเองด้วย
น้องเต้อยากแจกเปล่า
ครับเดี๋ยวนี้เต้แจกเองครับ
เดี๋ยวพี่ถือให้
ได้ฮะ
นะคะอ่ะ ใครอยากได้ค่ะฟังกติกาน้องเต้ถ่ายเขาหรือถ่ายนี้เขาจะได้เก๊ก นะคะอ่ะน้องเต้แจกใครดี
ครับแจกใครดีเหรอเล่นเกมดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะ
นี่ เล่นอะไรดีอ่ะ
อ้าวปันแปะ
คิดยังไม่ออก
คิดไม่ออก
เอาง่ายๆเลยครับ
ยังไงเล่นเป่ายิงฉุบถอดเสื้อผ้าดีกว่าค่ะ
ผมขอ 4 คน
อ๋อขอ4 คน
เอาง่ายๆเลยผมกติกาง่ายๆมาก
อะไรเอ่ย
4 คนจับคู่2 คู่
อ่าฮะ
ฝั่งให้ฉุบกันชนะชนะมาเจอกัน
แบบเหมือนไอ้นี่ป่ะ
ง่ายๆเลย
ราชาเป่ายิงฉุบป่ะ
อ่ะ
หนูขอวางแป๊บนะ
ง่ายๆเลยขอ4 คนครับ
ขอ4 ท่านค่ะขอ4 ท่านมาเลยตัวเองเอามาหนึ่งมาหนึ่งแล้วจับคู่มาเลยค่ะ
ขอ4 ท่านครับมาเลยครับ 1ท่านครับ อีก 3ฮะ
ตัวเองมา
เชิญครับ2ท่าน 3ท่านฮะอีกท่านเดียวครับ
อ่ะ อีกหนึ่งท่านอ่ะด้านนี้เลยฝากกล้องไว้ ก่อนนะคะสี
จับคู่
่
โอน้อยออกก่อนจับคู่
ท่าน
โอน้อยออกก่อนโอน้อยออกก่อนจับคู่
เอานะเอานะเดี๋ยวได้มายุดมาตรงกลางดีกว่าไม่เห็นตรงนี้ตรงนี้
อ่ะตรงกลางครับ
ตรงนี้ตรงนี้
นี่ไงเราเล่นแบบง่ายๆเลย
ง่ายมาก
พื้นบ้านเลย
พื้นบ้านเลยนะคะเอามาตรงกลางเลยโอน้อยอ๊อกโอน้อยอ๊อก
อ้าว อ้าว อ้าว
โอยอ๊อก
อ้าว
โอน้อยอ๊อกเอา
เดี๋ยว
ไม่ โอน้อยอ๊อก โอเคจับคู่ได้แล้วด้านนี้อันนี้เป็นฝั่งน้องเต้ละกันอันนี้เป็นฝั่งซุบซิบ
ได้คู่แล้วครับ ครับ
นะคะ
เอาง่ายๆไม่ต้องตั้งแล้วครับไม่ต้องตั้งเลยฮะมีอยู่2คนยังจะมีทีมอีกเลยครับ
คนแรกนะคะให้ตั้งหัวหน้าทีมปะ ไม่ต้องตั้งเลยเอาโอเค เราทีมนะ นะคะ
ชนะ2ใน3
2 ใน 3ใส่หัวไปใครแพ้
ใครแพ้ออกไปเลย
เอาออกไปเลย
10 ปีเดอะสตาร์ครับตั้งแต่รุ่นที่1จนถึงรุ่นที่10เลยแล้วก็มีเพลงของเต้อยู่ในอัลบั้มนี้ด้วยครับ
โอ้โห ยังไง
ชื่อเพลงว่าด้วยมือของเธอเดี๋ยวก็จะได้ร้องให้ฟังกันครับ
ตอนนี้ ออกหรือยังเอ่ย
ตอนนี้ซิงเกิลออกมาแล้วครับออกมาประมาณ3
ซิงเกิลออก
เดือนแล้วครับ
3 เดือนนะคะ
แล้วก็อัลบั้มวางได้ประมาณ3 เดือนเหมือนกัน
โอ้โหนะคะซื้อกันหรือยังฟังกันหรือยังคะ
ใช่ ครับ
ฟังแล้วนะ
YouTube ครับเอาโทรศัพท์มา search เลยฮะแล้วก็โหลดเลยครับ
ชื่อเพลงอะไรนะคะ
ด้วยมือของเธอครับผม
ด้วยมือของเธอ
ครับผม
นะนะคะใครที่บอกว่ายังไม่ได้ฟังไปหาฟังได้แล้วก็เอาวันนี้ค่ะนะคะซุบซิบของเราบอกว่าเป็นนิตยสารเกี่ยวกับแบบว่าเมาเรื่องแบบดาราค่ะนะคะออกเป็นรายสัปดาห์ปกติน้องเต้อ่านหรือเปล่าซุบซิบ
ครับ ก็
เคยอ่านไหม
เคยอ่านครับนี่ไงมีน้องชายด้วย ก้างวรกร นี่
อ๋อ
คือน้องชายผมครับ
ปกติอ่านไหมอ่านแล้ว
อ่านครับอ่านแล้วก็พออ่านปุ๊บก็เปิดไปดูรูป เปิดดูเสร็จเห็นหน้าสาวปุ๊บค้างไว้เลย
นะคะชัดเจน
ค้างไว้เสร็จเปิดเห็นหน้าผู้ชายปุ๊บค้างไว้นานกับผู้หญิงอีก
<laughs>
<laughs> ดูการแต่งตัวของเขา
อ๋อชอบ
ดูการแต่งตัวเพราะเหมือนอัปเดตเทรนด์การแต่งตัวด้วยใช่ไหมครับ
ตายแล้วเราไม่ชอบเรื่องของคนอื่นหรอมันมีข่าวดา
มีนิดนึง อะไรนะฮะ
ราเมาส์นู่นเมาส์นี่
ก็ไม่ได้ชอบไม่ค่อยชอบ
ไม่มีดูแต่รูป
ดูแต่รูปครับดูแต่รูปฮะ
โอ้นะคะเป็นเรื่องของเรานั่นเองอ่ะนะคะแล้วปกติค่ะนะคะนอกเหนือจากอ่านซุบซิบแล้วนะคะเคยเจออ่านเจอข่าวตัวเองหรือเปล่า
ครับ ยังครับยัง
ยังนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่ได้เจอแน่นอน
อ้าวตายแล้ว
มาสร้างข่าวกันนะคะแล้วก็วันนี้นะเขาบอกว่ามีเขาเรียกว่าเป็นแบบตลาดนัดแบบสินค้าราคาพิเศษอ่ะเข้าเรื่องนิดนึงนะคะปกติน้องเต้เนี่ยไปช้อปปิ้งไปซื้อของหรือว่าชอบไปแบบว่าซื้อของที่ไหนเอ่ย
<laughs> ครับ ครับ ปกติก็จะเป็นทั่วไปเลยครับทั่วไปเลยถ้าเกิดว่าไม่ว่าจะถูกกับแพงได้ใส่ได้หมดไม่ว่าจะเป็นแบบ
ทั่วไป ไปไหนบ้างไปแบบที่ไหนเจอน้องเต้บ่อยๆไปคนทุกที่อ๋อ
ทุกที่เลยครับเอาง่ายๆเลย ใช่ทุกที่เลยครับทุกที่เลยแล้วก็แบบถ้าเกิดว่าเสื้อผ้าชิ้นไหนที่มันสวยๆหรือว่าที่มันเท่เหมาะกับสไตล์ของเราก็ซื้อมาใส่
ค่ะ ชอบแบบว่าไปเรื่อยสมมติว่าแบบมาที่เนี่ยก็จะเดินที่นี่อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ครับถ้าเกิดว่าอยู่แถวนี้ก็เดินไปที่แล้วเกิดว่าเจอร้านไหนที่แบบโอเคเสื้อผ้าที่มันเข้ากับเราก็ซื้อ
จริงหรือเปล่าเป็นคนง่ายๆนะสบายๆนั่นเองเอาล่ะนะคะแล้วก็ยังไม่หมดเพียงเท่านี้เดี๋ยวเราให้น้องเต้นะคะมาเล่นเกมแจกของรางวัลนะคะให้แฟนๆดีกว่านะคะวันนี้บอกว่าไม่ได้กลับบ้านมือเปล่าอย่างแน่นอน
จริง ครับ ครับ ครับ
นะคะ
ต้องซื้อกับข้าวกลับไปด้วยอ่ะ
หน้าเหมือนบอยปกรณ์เลยเนาะ เออนะคะ เอางี้ดีกว่านะเดี๋ยวเราแจกของรางวัลค่ะนะคะ เป็นนี่เลยนะครีมบำรุงผิวนะคะให้กับ
อ่า